หว่านปุ๋ยผสมปุ๋ยก่อน เออ โอ้เนี่ยเนาะ ตอนนี้ สูตรเอาหมากเอาห่วงกันเด้นี่ ใส่มันก็ไป ทั้งสิบห้าสิบห้า ทั้งสิบสี่เจ็ดสามห้า ผสมกันไป มีแคลเซียมเบิดทุกตัวเอามันเลือกกินเอาเลย มันมักตัวใด บ่ต้องให้อุทหารกิน เพิ่น อันนี้มันเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ใส่รอบสุดท้ายใส่งามๆให้มันกิน ปีนี้คาดว่าสิเอาไร่ละ ให้มันได้ไร่ละตัน จิตให้ได้บ่ ถ้าบ่ได้ก็ว่ากันใหม่ ลองกันใหม่ไปเรื่อยๆ ต้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ สิมาไร่ละห้าร้อยห้าร้อยอยู่นี่โอ้ย บ่ได้อิหยังดอกเกษตรกร นี่แต่ค่าปุ๋ยก็ไปแล้ว เดี๋ยวนี้แต่ค่าปุ๋ยก็ตกไปไร่ละพันเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ชดเชยไร่ละพันนี่ก็สิได้แต่ค่าปุ๋ยละขึ้นมา แต่ยาดีกว่าบ่ได้ เฮ็ดไป ปึ๊บ ครั้งนี้ยี่สิบโลเพิ่นเด้นี่ ยี่สิบโลต่อไร่ เฮ้ยขึ้น ขึ้นไป นะ พอมันจะชัด มันกินให้มันเยี่ยม แคลเซียมเยอะ อันนี้ไร่ละตันขึ้นก็โอเคละ นี่ตันหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ในราคาสี่ห้าพันหนึ่งตันละ กิโลละห้าบาทพี่น้องเลย พวกค้าซื้อก็ได้ ไม่ได้ตามนั้นก็โอ้ยแบกภาระหนี้สินต่อไปอีกละ อืม เมื่อย เมื่อยก็สู้ บ่สู้บ่ได้ นี่เป็นเกษตรกรต้อง เรียนรู้กับมัน โอ้ปุ๋ยเม็ดนี่ไหม เม็ดก้อนแม่นี่มันไปเลยไปเลิศดิ อุบาทพะโลแต่เอ้า ไปก่อนหมู่เลยมึง เออ เอามา คัก เป็นยังไงทั้งพี่น้องใส่แล้วไป อันนี้สิสิใส่แล้วเด้เริ่มไปแล้วเด้นี่